อายุก็ ห้าสิบ กว่าแล้วครับ พักผ่อนน้อยโหมงานมากเกินไป ไม่ดูแลสุขภาพ ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอบิ๊กนะครับ ก็คือจัดตัว Liver Detox ให้ แล้วก็ตัว Super Nad สวัสดีครับ ผมอ้นมาโนดนะครับ อายุก็ ห้าสิบ กว่าแล้วครับ อาชีพส่วนตัวนะครับ เป็นนักธุรกิจนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกอ่อนเพลีย ก็เลยกังวลเรื่องสุขภาพ เพราะว่าเราก็ ห้าสิบ กว่าแล้ว วัยนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยครับ ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอบิ๊กนะครับ ท่านก็ตรวจร่างกายอย่างละเอียด แล้วก็นั่งคุยกันอยู่ประมาณสักชั่วโมง สรุปผลออกมาว่าค่าตับเริ่มมีปัญหา สาเหตุก็น่าจากที่เราพักผ่อนน้อยนี่แหละ ทำงานดึก โหมงานมากเกินไป ไม่ดูแลสุขภาพ ร่างกายก็เลยส่งผลออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของฮอร์โมน เรื่องอะไรที่มันดูต่ำลงมาหน่อยนึง ท่านก็เลยจัดตัว Liver Detox ให้ แล้วก็ตัว Super Nad นะครับ ช่วยเรื่องขององค์รวมของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตับที่มันดูค่าไม่ดี โปรแกรมนี้นะครับก็ช่วยของเรื่องการฟื้นฟูตับ แล้วก็ทำให้ร่างกายดูสดชื่นขึ้น สมองปลอดโปร่งขึ้นนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ใครที่รู้ว่าวัย ห้าสิบ กว่าไปแล้วนะครับ ลองมาปรึกษาคุณหมอดูครับ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยต้องดูแลเอาไว้นะครับ ก็ประทับใจตั้งแต่เดินเข้ามาเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ มาให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็มาเจอกับคุณหมอ คุณหมอก็ให้คำแนะนำให้ให้คำปรึกษา แล้วก็ตรวจวิเคราะห์ แล้วก็รายงานผลให้เราอย่างละเอียดชัดเจน แล้วก็บอกถึงวิธีการแก้ไขในการปรับปรุงในการดูแลชีวิต ดูแลร่างกายต่อไป
Mousai Wellness Center.